สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งวีไอพีเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่สองตุลาคมหกห้าเนาะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ วี ไอ พี เช้าตัวเด่นก็คือหนึ่งกับสี่ตัวรองก็คือเก้ากับเจ็ด ก็หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้าอย่าลืมหนึ่ง หนึ่งเด้อ สี่ก็สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ เจ็ด สี่ เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่งนะคะ จับคู่ก็หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะต่อไป วี ไอ พี บ่ายตัวเด่นก็คือหนึ่งกับห้าตัวรองก็คือสามกับเจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า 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 เจ็ด ห้า เก้านะคะ สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม ห้า ห้า สาม ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สาม เจ็ดนะ หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สาม ห้า ห้า หนึ่ง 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 สาม หนึ่งเนาะ จับคู่ก็หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า ห้า สาม ห้า เจ็ด เจ็ด ห้าก็แล้วกันเนาะ ก็ทั้งสองแนวทางนี้นะซื้อด้วยกันนะคะ หนึ่งกับเจ็ดเหมือนกันต่างกันสี่กับเก้า สามกับห้าเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ